ถามนิดนึงครับอาจารย์เรื่องกพครับตอนนี้ที่จะมีเปิดสอบกพ
เดี๋ยวเรื่องอะไรนะ
กพ ที่จะเปิดสอบวันอาทิตย์เนี้ฮะอัตราที่รัฐบาลต้องการอย่างเนี้ยประมาณเท่าไหร่อะครับ
ประมาณ สามหมื่น คน มีผู้เข้าสอบประมาณ ห้าแสน เศษ ซึ่งมันควรจะต้องสอบตั้งแต่เมื่อเดือน ประมาณเดือนกุมภา รับสมัครตั้งแต่ธันวา เก็บสตางค์ไปแล้วคนละสองร้อยห้าสิบบาทค่าสอบแต่พอกุมภาโควิดมันมา เด็กเดินทางข้ามจังหวัดไม่ได้สนามสอบมี ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศก็ต้องปิด แล้วก็รอมารอมาจนกระทั่งบัดนี้ส่วนราชการต่างๆเขาก็ต้องการคน เพื่อสอบได้แล้วก็เอาไปบรรจุ
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันคนก็ตกงานว่างงานเยอะเราก็อยากจะบรรจุก่อนที่บัณฑิตรุ่นใหม่จะออกมา อีก ห้าแสน คนเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็จะเปิดสอบ เอ่อ การสอบนั้นต้องสอบแผนก แผนขอแผนกนี่คือ ไม่ว่าคุณจะไป เป็นอะไรก็ตามเนี่ยต้องสอบแผนก
ครับ
แต่แผนขอถ้าคุณเป็นหมอเนี่ยสอบอย่างหนึ่ง วิศวะอย่างหนึ่ง นักกฎหมายอย่างหนึ่ง เสาร์อาทิตย์อะไรที่ว่าเนี่ยผมไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
วันอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้
สอบแผนก แล้วก็แผนขอแล้วก็ถ้าสอบได้บรรจุเลย แล้วก็แผนขอนั้นเนี่ยให้ไปจัดสอบกันเองในกรมในกรมอะไร
อืมฮึ
แล้วถ้าคุณตกแผนก ออกคุณต้องออก
รอปีหน้า
ต้องเงื่อนไข ไม่ใช่ก็ก็ก็แปลว่าสอบไม่ได้ไงต้องออก
อ๋อ
ส่วนพวกบัณฑิตใหม่ที่กำลังจะจบออกมาอีกประมาณ ห้าแสนนั่นน่ะ ก็จะจัดการสอบซึ่งอาจจะใช้วิธีออนไลน์
อืมอ๋อสอบออนไลน์อะครับ
แผนกแผนก
ก็คือปีหน้าเนี่ย อ่ามีแนวคิดจะสอบกพแผนกแบบออนไลน์
เอาเอาเอางี้ใช้คำใหม่ดีกว่าโดยวิธีใดวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องให้คนมานั่ง มานั่งสอบกัน
อืม
แล้วแล้วแต่จะทำยังไง
ที่อาจารย์บอกว่าต้องการอยู่สามหมื่นอัตราใช่ไหมฮะ
อัตราว่างมันมีอยู่แต่ คงไม่มีทางได้เพราะว่าสถิติกพเขาบอกว่าการเปิดสอบแผนกทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยสิบปีแล้วเนี่ย ไม่เคยได้คนเต็มจำนวน
อืม
คือตก
อืม ก็แสดงว่าบันเอ่อคนที่สอบครั้งนี้ ถ้าผ่านปุ๊บก็โอกาสเข้าเนี่ย อัตรา
ก็ถ้าคุณสอบได้คุณก็ได้ เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโควิดถ้าสอบได้คุณก็ได้ครับ
อืม อืม
แต่ถ้าตกคุณก็ต้องตก
อืมฮึ
แต่ทีนี้ปกติเขาจะบรรจุคุณรับราชการคุณต้องได้ทั้งแผนกแผนขอแต่ครั้งนี้พอได้แผนกแล้วผ่านบรรจุเลย
แล้ว ครับ อ๋อไม่เหมือนทุกครั้ง
แต่ถ้าหากว่าไปสอบแผนขอตกคุณก็ต้องออก
อ๋อโอเคเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมฮะเหมือนกับว่าธรรมดาต้องสอบกสอบขอ สำหรับหน่วยงานเฉพาะที่จำเป็นต้องใช้ขอ
คล้ายๆสอบข้อเขียนแล้วสอบสัมภาษณ์
อ่ะ กปุ๊บเข้าไปก่อนพอถึงเวลา
ครั้งนี้นะครั้งนี้
อ่ะเฉพาะครั้งนี้พอกเข้าไปปุ๊บพอถึงเวลาสอบขอ
ตก
ตกก็ต้องออกแล้วเอาคนอื่นเข้าไปแทน
ออก ไม่ไม่แทนอ่ะก็
รอปีหน้า
รอรอจัดสอบใหม่อย่าอย่าอย่าไปต่อปีหน้า
อ๋อโอเค รอจะสอบใหม่
ข้าอาจจะไม่รอปีหน้าก็ได้
อื
เพราะว่าส่วนราชการไม่มีคนเนี่ย
ม ตอนนี้ขาดเยอะไหมฮะ
ก็เท่ากับจำนวนผู้เกษียณ
ประมาณกี่คนครับอาจารย์
ก็ไม่รู้
โอเค
แต่ละหน่วยแต่ไม่รู้
แต่ว่าแน่ๆคือประมาณสักสามหมื่นอัตรา
มีอยู่ available สามหมื่นอัตรา
โอเคได้ครับอาจารย์